Wow.
เออบานนี้พี่น้องเอ้ยคือแล้วคือแล้วคือแล้วบานนี้คือแล้วคือแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องไอช่อนครับไอช่อนเหยื่อปลาดุกไอช่อนโอ้สิบสามหลังเด็ดตัวเดียวคือว่าคุ้มแล้วครับนี่โอ้รุดได้ครับนี่สองโลนี่สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกทุกคนทั้ง เอฟ ซี วิถีผู้ประชาบาทเนาะครับเนาะมือนี้พานรังสรรค์ได้ลงมาใส่เหยื่อปลาดุกไว้แต่เช้านี่ครับเอาปลาดุกมาใส่ว่ามันมีป่าใหญ่ขึ้นมายังนั่นนำอันนี้เขานำหวยนำห้องเขานะครับมันเห็นเพิ่นปลามันนี้เห็นมันบอดมันหยังนะครับเห็นไม้ที่สิมาลงนะครับสิใส่เหยื่อปลาดุกเบิ้งมื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับเด้อมื้อนี้ว่าคุณครูเพิ่นไปสอนผู้เดียวเพิ่นกับเพิ่นสิมานำตลอดนะครับแต่มื้อนี้พระนักสันมาผู้เดียวก็เลยว่าสิลองใส่เบิ่งจักเออสิบกว่าหลังมื้อเช้านี่แต่ใส่ไว้แล้วล่ะครับแต่ว่ามันสิกินบ่พระนักสันก็สิใส่เบิ่งว่ามันกินบ่หยังกับอันนั้นนะครับว่าบ่ฮู้ว่ามันกินเหยื่อหยังนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะน้ำมันไหลไม้บ้านๆเฮาเนี่ยครับหม่องที่คุณครูเพิ่นมาหาอยู่หากินน้ำนี่ละว่าท่านนั้นใส่ใส่เหยื่อนี่คือใส่เหยื่อนี้นะครับเด้อนี่ครับใส่เหยื่อปลาดุกน้อยครับแต่ว่าสิได้ผลบ่เดี๋ยวถ้ารุ่นตอนที่เห็นท่านนังสันยามแล้วนะครับเด้อแดดก็ฮ้อนฮ้อนเมื่อเมื่อน้ำกินกันลืมออกมา <laughs> พี่น้องเอ้ยครับตอนนี้พระนักสันก็จะมาหายามเบ็ดปลาดุกนะครับเราใส่ไปเมื่อเช้านี่ก็เหยื่อมาใส่ไปสิบสามหลังสิหมานบ่ขันหมานก็โอเคนะครับถ้าบ่หมานนี่จะได้เอาปลาดุกเราไปป่นเที่ยวแต่คุณครูเพิ่นเจ้าของก็จะได้เอาปลาดุกแหละไปป่นไป <laughs> โอ้ยแดดก็ฮ้อนแต่น้ำเย็นอยู่ครับเอาถ้าเบิ่งนะครับเด้อว่ามันสิหมานบ่หมานแต่ยามยามยังเบิดอยู่นะครับเดี๋ยวเริ่มยามแล้วครับนี่เพราะว่ายันโทรศัพท์ตกยันกล้องตกนะครับเนาะเดี๋ยวพานรังสรรค์สิสรุปไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเด้อเออบานนี้พี่น้องเอ้ยคือแล้วคือแล้วคือแล้วบานนี้คือแล้วคือแล้วโอ้ยบ่เคยจังสีคือแล้วครับนี่โอ้ยเดี๋ยวเอ็นก่อนบ้านเฮายังมีตัวใหญ่ปานนี้ตัวนี้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพันรังสรรค์สิเอาขึ้นก่อนบาทนี่แต่อันนั้นแหละครับมัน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 เลยโอ้ยคุณครูไปมาเห็นนี่จะบ่ตกใจใช่บ่เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวพันรังสรรค์ขึ้นก่อนเด้อมันสิหลุด โอ้ สายพี่น้องเลยเพื่อจะเอาขึ้นได้ อย่ามันหลุดไปสั่น เดี๋ยวนี้พี่น้องไอช่อนครับไอช่อน เหยื่อปลาดุกไอช่อน โอ้ สิบสามหลังเด็ด ตัวเดียวคือว่าคุ้มแล้วครับนี่ โอ้หลุดได้ครับนี่สองโลนี่ ทางกระเปียกกูเลย ให้ยืมจักรยานไฟฟ้าเพิ่นมาย่านเพิ่นเพิ่นถามสันผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวพันสันเอง สิกลับไปได้ครับเด้อบัดนี้ ฝากเงินนะครับเด้อ พันรังสรรค์ช่องวิถีครูประชาบาลนะครับเนาะ แต่ว่าพันกับพยายามหามาให้เบิ่งกันตลอดนะครับ ก็คือหายังได้ก็ ก็สิแนะนำก็สิบอกสิส่งไปหานะครับบัดยามฤดูกาลนี้มันกินหยังกับเป็นปูเป็นปลาก็ได้ อยู่การหานกหาหนูก็สิ บอกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะแต่ว่าฝากติดตามไปเด้อครับเด้อวิถีครูประชาบาลนะครับ
เอาเฮาก็สิ้นหัดเอิกอยู่
อ่า ครับ พันรังสรรค์ก็ได้ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วครับเนาะปลาก็เอาขึ้นมาฮอดแล้ว อันว่านั่นปลาข้อล็อกปลาข้อน้อยอีหยังเนี่ยพูดนั่นมาพูดแบบ เอามาสั่งน้ำเถอะแม่เพิ่นนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นบ่ครับใส่มัน มันเท่า
ตุ้มมาเบิ่งดูตุ้ม
แสดงอ๋อครับนี่
มาเบิ่งดูของข่าวหัน
นี่ครับเด้อ
เหรอ
พันสันบดีตัวได้ครับเด้อนี่เด้อ
มาเบิ่งปลาข้อน้อยเขานะเฮาเรามันเอาลงเฮาเบิ่งก็ดีว่ามันอยู่เด้อถุงเฮานะ
ตัวน้อยมันจะเลย
เออปลาข้อน้อยรังสรรค์เอาเด้อห้วยบ้านมาเบิ่งแน่
นี่ครับเนาะ
เอาเอานี่เลย
ได้ยืมมัน
มันกระจับเอาโลดแล้ว
ร้านอะไรได้ยืมมันนี่แหละ ถ้าแม่ครับ
ตัวน้อย
แม่เจ๊
ขายเพื่อ
อันนี้ก็เสี้ยนหาปลากันนะครับเด้อเนี่ย
หาขายขาย
ลงมองใดอัน
ขายไหม
มองใดน้องใดเขาเจ้าโอนลงอัน
คู่
ขายเพื่อ
นั้นติอันนั้นเลยครับเด้อติดต่อมาโลด
คู่ภาษาบานเอา
โอ
เดี๋ยว้ สิบอกถ้าแม่เพิ่นให้เพิ่นสิไปซอยไป
ขายขายจะบาท
ซื้อบัตรซื้อหยังการกุศลหยังเพิ่นไปเบิดครับ ไปบ่ได้โตเพิ่นก็ไปครับ
ราคามีเคียง
ราคาเพิ่นบ่เกี่ยงตัว เดี๋ยวฝากกันนะครับเด้อ
บาทดิ ตัวใหญ่แท้
นี่ครับนี่คือวิถีครูประชาบาลเนี่ยพันรังสรรค์นั่น
โอ้ใหญ่
ใส่ไว้สิบสามหลัง
เพื่อเอา
โอ้จังหวะคู่ภาษาบานเอา
ได้นั่นนะครับเนาะ
โอ้ กูอีก
นี่แหละครับผลงาน
อืม
ปลาดุก สิบสามตัว เหลือทอนมาตัวหนึ่งครับ
เอาไปลุก เอาเอาเพื่อเนี่ยฮะพี่น้อง
ปลาดุก
ลุก
เดี๋ยวพันรังสรรค์จะเอาปลาไปเก็บมาเด้อนี่ เพราะว่าได้ เอาแต่สั่งเถอะแม่มันสั่งนะครับเดี๋ยวมันติดเก็ดแห่งตายก่อนเพื่อเพิ่น
อ่า
อ่าฝากกันนะครับเด้อ พันรังสรรค์
เละทะเลเอ็นวะ
ทีมงานวิถีครูประชาบาลนะครับเนาะ
โอ้มื้อนี้นะครับ พารักสันแล้วก็หมานเด้อครับเด้อปกข้อเหยื่อเด้อมื้อนี้นะนะครับตัวนะ อันนี้ ครูประจำบาทเลิกโรงเรียนฟ้ามาเบิ่งเลยครับอ่า นะครับนายพรานเราสุดยอดเลยครับปกข้อจะรุ่นสองโลนะครับ อ่า
สองโลกว่าครับ
สองโลกว่าพุ่นนะครับเด้อ โอ้มีธรรมดานะครับ รุ่นนี้
สมเพิ่นซื้อปลาดุกให้อยู่แล้ว
เออสุดยอดสุดยอด
ปลาดุกสิบสามตัว
นะครับ
เพิ่นซื้อให้ครับ
อืม
ซื้อไว้ได้กับพี่น้องป้องไปกันได้ปลาดุกไปป่นน้ำเบี้ย
ครับ เอา
ช่างบนหอยตั้งสัน
โอเค
สร้างแล้วครับสองโลกว่า
ตกลงใครเป็น
นี่ครับเด้ออัน
เป็นเป็น
พานซีเพิ่นกำลังโคอยู่ครับผม พานซีกำลังโคนะครับโอ้ พ่อตัวเหยื่อนะครับผม พูดอะ
ปนบ่ครับนี่
โอ้เขาป่นก็กิน เบิด เบิดสาวคุ้มพุ่นละครับ
อันนี้ฝันเห็นซื่อๆได้นี่ไปเอาเนี่ย
เราเบิ่ง นะครับผมโอ้
ผู้จัดการ
มือเดียววะ
บักเหยื่อนะครับ อ่าพานซี
ฝันเห็นได้จะไปเอาเนี่ย
ผู้
นะครับ
ผู้ผู้จัดการผู้ผู้จัดการ
อ่า
ฝันไม่เห็นนี่ไม่ไปเอา
ว่าชื่อพากูแล้ว
นะครับอันนี้เสียแบ็กนะครับผมอันนี้เพิ่นเป็นกุ๊กขอเป็นกุ๊กนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ไม่ได้ไป โอ้โทษ
มันนี้บ่ได้ไป
มื้อนี้ไม่ได้ออกไป หาอยู่หากินนะครับแต่ว่า
มันรีบไป
พอดีพารักษาเพิ่นได้แต่ตอนเช้าเพิ่นครับผม อ่าก็เลยมาพากันมาเพิ่นห้องนะครับทีมงานมากินเขาอยู่เฮือนนะครับต้มปลาคอเหยื่อนะครับ อ่าเสียแบ็กเรากำลังโอ้ อันนี้ครับเสียแบงเพิ่นกำลัง เตรียมเครื่องนะครับ อ่าเครื่องต้มนะครับข่าตะไคร้ โอ้สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
แซ่บเหมือนเดิม
แซ่บเหมือนเดิมนะครับรสชาติสุดยอดอยู่แล้ว
เอาแซ่บไปหาหมอ
มันมีเต้นบรรยากาศ
อ่าแล้วครับเด้อนี่โอ้ปลาข้อเนี่ยนะครับเราต้ม แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตอนเพื่อนนะครับเออเจลิซี่นะครับเป็นแม่ครัวนะครับด้วยนะครับ
จ้าค่ะคุณแบ็คกราวเฮ้อ
ผู้เลือผู้เลือโคโคหัวมันน่ะไอ้
เสร็จละ
นะ
ผู้
นะครับกำลัง
ไอ้หมิง
ผู้โคน่ะใส่
ตักนะครับนี่
เราก็มีโอกาส
ใส่ใส่นั่นเอาไว้เฮ้ย
นะครับ
ได้โอกาสได้มา
เดี๋ยวนะ
นะครับผม
ได้มาพอกันเลย
ตัวโอ้ยบอบักเนี่ยครับผม
นี่แหละเนาะเขาว่าจังอัน นายพรานกินหัวผู้โคกินไส้หะนะ
ตัวนะครับ
ยืมหม้อวัดมาเอสได้
เออ
เออตัว
ไหม
เหยื่อนะครับผมเด้อ
ได้ยืมหม้อวัดมาเอสเพราะว่าโตยื้อ
ตัว
คนมีได้เฮ็ดเผือกินทุกอย่าง
เออ
เออกินทุกอย่างเออคนไม่ได้เผือกินทุกอย่างเนาะ นายพรานกินหัวผู้โคกินไส้ผมไม่ได้เผือกินคู่อย่าง
จะอยู่มาเดียวเดียว
ได้
มาเด้อจ้าพี่น้องปองฝ่ายจ้า
โอ้ยกินฮอตปลาอุดกินฮอตอย่างนี้เนาะ
เออยอดปลาอุด
ไอ้
ที่ไปได้ไปเผาอัน
คือเว้าคือเว้าเราละมาอยู่
น้องมาจบจ่อย
เว้าเรื่องอันโหป่านี่เนาะ
น้องเป็นน้องน้อง
มันจะไปไม่ได้แรง
ไปอัน อันนั้นนะ
ป้าเขาหน้าส่งกับสองหายอยู่ตั้งแต่ขนาดย่างอยู่ข้างหน้ายังรีบพดหัวเนาะย่างลงไปให้หน้าก็เพิ่มอีกหาสิบเส้นเลย
ใครอยู่ไปถือมองอัน
เขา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 
นึกเอาเขาเจ้าหรือเอาเขาเผลอเอามาอยู่เด้สุเขากัน
ข้าวเหนียวก็มีอยู่
หมอมาพี่
บอกโอ้มีแล้วข้าวเหนียวละอยู่ว่าสิบเอานี้
ยังหลาย
เออแต่เด็ก
อ่ะโอเค
ปลากินมดทิพย์นี่สิกระเทอะกำแพงวัดนี่ไม่ต้องคือ
เดี๋ยว คัน คันนั้นบ่กินบ่กินมาเลยครับเจ้าจูงลูกไปเล่นเลยนี่มึงขึ้น ออกกำลังไก่ไก่ยังขึ้นรถ
หมอหลวงพ่อเราล่างบาไปมาเป็นยังไง
มาครับเด้อ บาทดิ กินข้าวเย็นน้ำเดียวนะครับเด้อ เอฟ ซี สุขุทุกคน ครับมันหมานมันหมานมันนี่พานรับสันเรา สุดยอดครับ
นี่หมานผู้มือหันหลา
ครับผม
คนมันหมาน
เกิด
หมานผ่านทุกเรื่อง
ทุกคน
เกิดได้เหยื่อ
เลยครับ
ที่ดีต้อง
มาเด้อบัดจะป่านี่ก็สิเคยๆกินปลาข้อเหยื่อซ้ำนี้ล่ะ ต่อไปจะกินเยอะกว่านี้
เนี่ยคนนี้
ขออนุญาตกินเนื้อจำแจ่ว
อันนี้
เดี๋ยว
แจ่วกับคักแท้
มีเหยื่อของ
โอ้ น้ำตะกะน้ำตาตะกะแตนเนี่ยมันเป็นอันนี้เนาะ
ครับแจ่วกันดิ แจ่วกันเดี๋ยวเด้อ อืม
อ่าต้องใส่หม้อเยอะว่า
เฮ้ยอย่าว่าดิ
เฮ้ยมื่นจะส่งคืนอยู่เฮ้ย
โอ้ขันได้เยอะกว่านี้ก็สิ
เสียเสีย เสียแม็กเพิ่นไปยืมมานะครับ
อ๋อ มี
มีแม่นขันเยอะกว่านี้ก็สิได้กระทะทองแดงเท่านั้นแล้วมาต้ม
ไหว
โอ้ยสวยมากอืม
จิบ่ จิบ่ลงอันนั้นซะบ่ล่ะ
เนื้อ
ยังเติม
ถ้าแก้มผู้สาวนี่สิหอมถ้าแก้มปลานี่สิกิน
อืมเว้าถืออีแล้วบาดนี้
จ้า อืม คุณคุณครูจะมีหูยินสละ
แก้มยังมาขาวจุนพูน อยู่นี่เด้ตั้งรูป
และ อันเพิ่มมากหวานกับหวานเด้ออันนี้เอ้ยกินหวาน
เตรียมขึ้นยังนั่นพืชก็ได้เข้าไป
โอ้
กินไม่ได้ไป
เอ้ยขาดน้ำตาล
แหกมันกัน
คุณหมอบอกอืมสปี้บ่
เพื่อ ผมว่าผมไม่เห็น
โอ้สไป
อันนั้นเพิ่นสิได้ข้าวขึ้นนะนี่
เขายังบอกอยู่แก้มเธอที่ผ้าหวาน
รุ่นไหนอันนั้น
แก้มแก้มน้ำตาลถ้าเกิดใช้บีจะขม
รู้สึกนะครับ
แต่ว่าขันกินแก้มนมนี่มันจะรู้สึกว่าสีนัวนัว
ยานแต่เพิ่นเอง
อืมโอ้ค้างคืน
แต่จะสายเพิ่นขาดตั้งแต่นี้ออกจากสายเขาไม่ขาดโอ้ย
นมค้างคืน นมบูด
ไปซื้อร้านใดมาเนาะบอดว่าสิอันกันอยู่ที่แรกขึ้นมาอันนั้นปั๊บแบบเสาเปิ้มสิเฝ้าไล่ไปหาเพิ่นเลยนะครับมาได้
เนาะ
สุดยอดครับผม
รสชาติน่ะ
โอ้บรรยากาศเด้อ
หมักรสชาติ
รสชาติครับ
ถูกแบบ ถึงเครื่องอ่ะ
ว้า ว
ทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูด
กุ๊ก เสียแบกบ่ครับปรุง
ค่ะ
อ๋อ
ฉันไม่เคย โอ้ย
เจเลซี่
มือ มือมือมือเห็น
เป็น ปกติการรับเพื่อครับเจเลซี่นะครับ
พ่อโค
อะไรกันโอ้คักดีครับ
โอ้ยลบ นี่ก็คือเป็น helper วันนี้เป็นผู้ช่วยกู
ครับเป็นผู้ช่วยกุ๊ก
เนี่ย
ถ้า
แย่งเห็นถุงมือว่าจะอันนี้
เซแม็ก
นะครับ
ดำเนินการเออเป็น
ต้มแบบบ้านๆ
helper เฮ้อ
ว่า เหลือเหลือตนท่านผู้ชมกันตอนนี้แหละ
นี่ นี่ออกกล้องอยู่นะแก
อีแม่นเบอร์ว่า
นี่ออนเฟซอยู่
เขากินนี่ไม่ค่อยแซ่บฮะเหลือเตือนท่านผู้ชม น้ำลายไหล ทรมานจิตใจก็ตอนกินนี่ละ
เราจะบทสาบานบัดเนี่ยครับ
อันไม่ได้เงินจ้างห้าเราไปมูดเบิ้งนะ
แม่น
จนได้ข้ามมาเหวาเสือหมูเนาะ
ปืนปืนปืนเห็นบ่ปืนเนาะปืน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 
แจ้วแจ้วนี่ผู้ผู้ใดเห็นเนาะนี่แจ้วนี่
ไอ้เหมิง
บ่ว่า โอ้พอดีเจ๊แม่งเฮาฮอดยันมันสุกเลยครับ
บอเออไปซื้อวัตถุดิบซื้อพี่
กากเลยหรอ
ยันมันสุกเลย
สองซี่
อ๋อ
รถได้สองซี่บ่
มาเลยครับเด้อ
ทุกคนต้องเพื่อ
พี่น้องไป
อืม ทุกคน
ความร่วมมือนะแม่
ทุกคนครับ
แจกแสบบ่แสบบ่บอกน้ำไฟแล้วกินอย่างเดียว
ทีมงาน เปิดไปหานะครับ
โอ้โหเหลือเยอะมากป่าเหยื่อเนาะ
เพราะกันนอนเฝ้าอยู่กับเซแม็ก
อืมปิดเสียงเงิน
ถามกันอยู่โซกันอยู่ เบิบเบิบเบิบอยู่ครับ
ว้าว พิธีกรว้าวแน่ส่วน
จักเหยื่อมีเหยื่อจนตาตี้
ส่วน
ไม่ป่าเรื่องมาเกียบครับ
อันที่ว่าเนี่ย
เอาเจ้าลองมาดูเนื้อ
มันสิกับฟู
เนื้อ
มันจะฟีด
เนี่ยธรรมดานี่คือธรรมดาไปบอกกับเออ
เนื้อ
ยังปริสิงไง
มีที่แรกบอก
อันโทษด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตอนคั่วน่ะว่าสิแกงไอ้เจี๊ยบต้มแต่หัวก็พอเลยเนี่ยมันเยอะนะ
เออ เออ
ขนาดตอนซับมันตาตีใช่ห้องอยู่ตรงนี้เนาะข้อ
ก็ปุ้ย
โอ้ว่ะ
เบิ่งมัน ก็
เออ
ดำผ้าจนจนขาดจนรุด
เบิ่งใช่ไหมกันหมางโหแล้วคุณผู้ชมเลย
ดำพายจนรุดเนาะ
หมางโหย
วางเลยครับวางเลย
โอ้ มองมันแซ่บคือหมางโหครับคุณผู้ชม
เอ้า
กล้องซูมเข้าไป
เดี๋ยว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 
อุยตาดูดเลิศ
อืม
เอ็นกระซื้อกระซื้อบ้านเฮามีบ่เนี่ย
นี่แหละกินปลาเป็น
ได้แต่ปอบ
หืม
บ่กระสือบ้านเฮามีบ่ครับ
ได้แต่ปอบ
บ่โอ้ จำว่า
ไซมันน่ะยังไม่เห็นอยู่กว่าสิเบิ่งนะ
อันนี้ นี่เขาจะถามผม นั่นนะ
ก็พูดสิถามหากระสือเนี่ยมันไซมันจะใช่
กินปลา เป็นคอลลาเจนเลยค่ะคุณผู้ชมเลยถ้ากินโห
มีไปเบิดอ่ะตั้งคลิปเมื่อเว้าโนโฮมอน
เออเลยขาดกับขาดเด้อ
เว้าโมโฮมอนนะเว้าอยู่ผู้เดียวน้ำเดียว
เดลิส ว่าย
เว้ากับผู้อื่น
เว้าโนโฮมอนแต่ไม่ปรุงเสื้อผงชูรสนะ
แม่คันว่าอยู่ผู้เดียวเถอะข้าวเขตนครพนมลูก
เอาแล้ว เด้อ น้ำเดียวหมดวะก็ถือว่าไปอยู่กับผู้อื่น
สิได้ไปถามสิได้ไปถามมันเพื่อนนะ
น้ำเดียว
เอาหมอก็ยังบอกอยู่หมอว่ากันเนาะ หัวเราะครั้งหนึ่งอายุยืน หนึ่งปี
โอ้นี่แหละ
หัวเราะสองครั้ง
มันมีส่วนเด้อ
อายุยืนสองปี
บำบัดแบบ
วาย
สุขภาพจิต
หัวเราะเบิดเบื้อเขาผิดบ้าน
เอาเจ้ากลมมาทับป่า
บัวแมม
ตัวเลือดเป็นเป็น้ตัวมีไข่
โอ
หืม
หืม
อันเลิกกับเป็นตัวมีไข่บ่ เจ้านี่ตัวมีไข่แท้
เฮ้อ
ยังเป็นไงกันกำลังค้นหานะ
ไม่กันที่เปรียบเทียบคำเบานี่คำเขานี่ไม่ท่อ
อ๋อเบิ่งโดดไข่
โอ้
ไข่ที่เล็กกิโล
แต่ฮะ
ตัวไข่ปลาไปแล้วรุ่นนี้
แต่ฮะ มีสิ
เอาแต่
คุณผู้ชม
โอ้รุ่นปลาสลามแล้วรุ่นนี้
สิเปรียบเทียบคำเบานี่คำเขากับมีท่อนะแต่ถ้าเกิดมาจะพอเนี่ยคำเขา
มิตรจำปาดงกับกินไม่เป็นกัน
มันบืนมันจะใส่เนาะไป
ก็ท่อปากเขานี่นะ
อ่าพูดอะคำเขา
กินไม่เป็น
ทานลัสซี่เลยปู้ในการในการแซ่บ
ข้าวหลำ
ที่บ่ให้มันใหญ่ยังไงเบิ่งแต่ไข่มันให้สิ
แซ่บแซ่บ
ประตู
อุ้ยเครือซีพี
เบิ่งไข่มันเลยบัดนี้
ขายแต่ไข่
แต่แต่แต่พ่อมันหวงไงเนาะ
แต่ พ่อว่าไข่ไม่ได้
มันหวงไก่เนื้อเดียวมันตัวนี้ โอ้ย
คือ เครือซีพีได้เอาแนบสีเงี้ยวได้เอาแนบดีขี้ออก
โอ้ เดี๋ยวแม่ก็จะกินไอ้ ว่ากินไอ้ไข่ผมก็คือว่ากินครับ
อันนี้
เกิดชาติหน้ากันนั่นได้พบพอแต่คันเกิดมาพอแล้วก็กินทั้งหมด
เอา กินข้าวเบิร์ดคือ
เอาพญา
ทุกมานะไอเลสแล้วนะ โอไข่ขวาน
โอ้
ใหญ่ปานนี้จ้างให้ก็มีหมด
มีแสงรถมหัศจรรย์
จะนิ่งเลยและบาทอย่างครูภาษาบาทกันดิเสื้อไป
แต่ว่าขนมันใส่
วาย
บ่ผมไม่อะไร
สวัสดี
เขา อูเดอร์ครับเด้อ
ว้าคุณผู้ชม
จ้างมาอะไรได้ผ่านอะไรมาใส่
อ๋อ
สมหน้าหลายเนาะจนบอกว่าว่า
ยอดสุดยอดครับ
เอาปีดหัวครับปีดหัว
ครูอีฟ
อืม อ่านี่แหละครับผมนี่
สีคิ้วเอาพริกพริกด้วย
อ่าพารังสรรค์ตักนะครับไปแบ่งนะครับเดี๋ยวเขารู้เขาหลานกินน้ำ
พริกแดงลอยน้ำเนี่ยสีสัน
นี่นะครับ
กินในอยู่สามกลุ่มเลยใหญ่บ่ใหญ่กินอยู่สามกลุ่ม
เออได้ประข้อเหยื่อนะครับโอ้ตูเหยื่อนะครับ
โอ้
เอ
ตักอยู่สี่เฮือนเลยยังมาเบิด
อ
พอมันบอกเขาเจ๊เฮ้ป่นเฮ้แจ่วอยู่
เออตักแบ่งสี่เฮือนเราเบิดนะครับโอ้
ดี
มีแม่น
นะครับผม
ขอบคุณครับ
ปลาตัวนี้นะคันแม่น
อ่านนะครับ เนี่ย
เปรียบเทียบเบื้องหนองหาน
แบ่งอยู่แบ่งกินครับนี่
ตัวดีๆลูก
คันเปรียบเทียบเบื้องหนองหานล่มนะ
เขาเจ้ามีอยู่บ่แหละเขาอันนั้นมีบ่
บู จนฮอดบ้านครูพูดหนองหานนะเยอะกว่าฮอดหนองหานอีกนะแต่หาคำเข้าไอ้เหม่งนี่มาเถอะพวดนะ
เออ เนาะ
แต่ว่าอยู่หันเขาเอิ้นอันน้องกุดเรือขำเนี่ย
เออ
ขอโทษเด้ออันไอ้คำเข้าทรมานที่เจอท่านผู้ชม
ตัวน้องมันตัวขาวๆปลากิเลสครับ เคยไปลงป่า
รอบดึกนะครับนายพรานรังสรรค์แล้วก็นายพรานซีนะครับ ก็ได้ปลาขาวเพิ่มนะครับ อีกสองตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครูประชาบาลแล้วก็ทีมงานนายพรานรังสรรค์นะครับนายพรานซี เสียแม็ก แล้วก็นายพรานลอสซี่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทีมงานของเราครับ